วันนี้มาพูดคุยเรื่องราว จะว่าสบายก็ไม่สบายนะครับ จะว่า อืม เป็นคำถามที่ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยก็คือคนที่ใช้งาน Windows สิบเอ็ด นะครับ โดยเฉพาะสื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆ คนตาบอดและคนสายตาเลือนลาง ไม่ว่าจะใช้ตัวอ่านหน้าจออย่าง เอ็น วี ดี เอ จอ for Windows แต่บริการหมอคอมขอสาธิตเป็นการใช้งาน เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับ พี พี เอ ตาทิพย์นะครับ ก็ฟังกันไปยาวๆเลย เพราะจะมีหลายๆสถา-สถานการณ์มาให้ เอ่อ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม เอ่อ Windows สิบเอ็ด เนี่ย icon หนึ่งที่หลายคนเนี่ย อืม เพื่อนเอา เอาออกมาให้ หรือโทรเข้าบริการหมอคอมให้บริการหมอคอมออกมาให้แล้ว เอ่อ พบ พบว่า เอ่อ icon เนี้ยหายบ่อยที่สุดเลยก็คือ เอ่อ
Off This PC หนึ่ง of ห้าสิบห้า
This PC เออ icon เนี้ยหายบ่อยมากเลย เนื่องจากว่า เอ่อ หลายคนอาจจะไปโดนปุ่ม delete โดยไม่รู้ตัว อ่า บางคนอาจจะ เอ่อ อย่างเช่นถ้า ถ้าเป็น
Num Lock on
อ่า Num Lock on Num Lock off อะไรเงี้ย
Num Lock off
คืออาจจะไปเผลอโดน หรือจะกด insert ที่เป็นปุ่ม six key แล้วปุ่ม delete เนี่ยติดอยู่ใต้ปุ่ม insert ถ้าเกิด Windows สิบเอ็ด เนี่ย ค่าดั้งเดิมของเขาเลย ถ้าผมอยู่ ผมอยู่ตรงนี้นะครับ
Recycle This PC หนึ่ง of ห้าสิบ
ผมเลือกอยู่ตรง This PC อยู่เนี่ย เพียงแค่ลูกศรลง
Recycle Bin สอง of ห้า This PC หนึ่ง
ลูกศรขึ้น
of ห้า
อ่า แล้วเผลอไปโดนปุ่ม จะกด insert แต่ไปโดน delete เขาไม่ได้เตือนอะไรเลยครับ ตอนเนี้ยไปแล้วครับ
หนึ่งพันสิบ Recycle
เนี่ย เนี่ย คือ This PC เนี่ย ตอนนี้ผม Windows M แล้วกดตัว T
T T Viewer สาม T Thunderbird T T C B T T Viewer สามสิบ
อ่า ไม่มีแล้วครับ คือ This PC หายไปแล้ว แต่มันก็ยังไม่ต้องกังวลครับผม เพราะว่าถ้าเกิดกรณีแบบง่ายก่อน คือกรณีง่ายก็คือตรงนี้นะครับ ก็ เอ่อ เผลอไปกด delete แล้วไปอยู่แค่ถัง Recycle Bin แล้วก็ Windows M มาที่ Desktop แล้วกดตัว R Romeo
R Recycle Bin หนึ่ง of ห้าสิบสี่
อ่า หรือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหาถัง Recycle Bin เนี่ยนะครับผม Recycle Bin
Recycle Bin
แล้ว Enter เข้าไป
Recycle Bin File Explorer Items List This folder is empty จุด Recycle Bin Tab Select
อ่า แล้วก็ อ้าว เดี๋ยวนะครับ This folder
This folder is empty จุด Text Focus Read Only
is empty เนี่ย ทั้งทั้งที่ This PC ควรจะมาอยู่ในนี้ นี่คือสถานการณ์จริงเลยนะครับ ที่ คือถ้ามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ เราก็แค่ เอ่อ เลื่อนหา This PC แล้วกดปุ่ม Application หรือ Shift เอฟ สิบ เลื่อนหาคำว่า Restore แล้ว Enter icon This PC ก็จะกลับมาอยู่บน เอ่อ Desktop เองอัตโนมัติ ซึ่ง เอ่อ บางครั้งเขา บางทีผมก็อย่างนี้เหมือนกัน คือ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง คือแค่กด delete มันควรจะไปอยู่ในถังขยะ อะไรก็เนี่ยเนี่ยอย่างรอบนี้ เออเมื่อลองลองเข้า
Desktop list recycle หนึ่งพัน
อ่า
recycle
เมื่อกี้ผมก็ <laughs> delete ปกตินะเออลองเข้า This พี ซี
Recycle bin File Explorer items view list this folder is empty จุด Re
เนี่ย this this folder is empty อ่ะ
This folder is empty จุด
โอ้เรียบร้อยเลยครับ
Desktop list re
ดังนั้นนะครับ ถ้าของเดิมเนี่ยหลายคนบอกว่ามันยาก ผมเองก็เพราะว่าหลายคนพิมพ์ไม่ได้ ของเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดูของเดิมก่อนนะ คือง่ายที่สุดเกิดปัญหาแล้ว คือถ้าคุณเผลอไปกด delete this พี ซี อ่าเดี๋ยวลองหาอีกทีนะ มีมา Windows M แล้วกด
T T V T Thunderbird T T C T T V T Thunderbird
ไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่แล้ว เออเอออาจจะอย่างเช่น อืม เนี่ย นี่คือ นี่คือเหตุการณ์ที่ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันครับ เพราะปกติควรจะไปอยู่ในถัง Recycle Bin แล้วเราก็ไปเอา Restore ออกมา ไม่เจอ แล้วถ้าจะไปเอาออกมาอีกครั้งหนึ่ง เราก็ต้องใช้วิธีการที่เราเคยแนะนำกันมานานแสนนานกด Start Menu
Start Window Search
อันอันนี้ฟังไว้ก่อนเพราะว่าวิธีนี้ถ้าท่านไม่ถนัดเดี๋ยวไปวิธีที่ สอง และวิธีที่ สาม ผมก็ให้เคยแนะนำมาตลอดเลยให้พิมพ์คำว่ากดปุ่ม Windows Logo หนึ่งครั้งขึ้น Start Menu
Search box E
อ่า Search Box ขึ้นมาอย่างเงี้ยให้พิมพ์คำว่า theme team นะครับอ่าผมให้พิมพ์คำว่า the อย่างเดียวเลยปกติผมก็จะพิมพ์ T H E T T Tango H Hotel E Echo
T click no F edit field
อ่าเนี่ยครับ ไม่เจอเอามาเอามากด Start Menu แล้วพิมพ์
Search window
T H E
S T E D and related settings C
อ่ะเนี่ยนะครับ ถ้าผมพิมพ์ได้ แต่เพื่อนๆ ถ้าพิมพ์ไม่ได้ก็จะเกิดปัญหา ก็จะเจอ Theme and Related Setting ถ้าไม่เจอเลื่อนลูกศรลง
The
เลื่อนลูกศรขึ้น
Date mat D and related setting
เนี่ย นะครับ หาเลื่อนลูกศรลงลงลงหรือจริงๆเจอควรจะเจอตัวแรกเลย Theme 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 and Related Setting เนี่ยครับ Enter ไปปึ้ง
Settings Settings Window Search box
แล้วเราก็ จะต้องแท็บมา
Level หนึ่ง Personalization ห้า
แท็บมา
of สิบ Personalization button หนึ่ง of สอง Background Solid Color button Color Custom Color button South Windows Default button Mouse Cursor Windows Default Save button
แท็บมา แท็บ มา แท็บมา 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 แท็บมา
Current Theme Grouping Show more set Select a theme to apply World Nature Get more them from the Micro Related Settings Grouping Desktop Icon Settings Grouping Desktop Icon Set
แท็บ มา แท็บมา แท็บมา เราจะมาหาตัวนี้ครับ Desktop Icon Setting อ่า มันจะอยู่ที่ตรงนี้
Current Related Settings Grouping Desktop Icon Settings Grouping
อ่า จะอยู่ที่ Related Icon เนี่ยครับ เขาจะบอก Desktop Icon Setting เราก็ Enter ตึง
Desktop icon settings dialog Desktop icon property page Desktop icon grouping Computer checkbox not check all plus M
เนี่ยคอมพิวเตอร์ก็คือ This พี ซี นะครับ เราก็ Space Bar เป็น
Space check
เช็คนะครับ แล้วก็เพียงแค่กด Enter ยืนยัน
Settings setting
อ่าแล้วก็ Alternate เอฟ สี่ ปิดหน้าต่างนี้ไป
Desktop list Thunderbird สาม
แล้ว อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ Desktop ใช่ไหมครับ ลองกดตัว T
T T C B member T D P C หนึ่ง
T
of ห้าสี่ห้า
ก็จะเจอ This พี ซี เนี่ย ครับ
R D P C หนึ่ง of
กลับมาเรียบร้อยแล้ว อืม ซึ่งหลายท่านเวลากด Start Menu แล้ว เอ็น วี ดี เอ บางคนไม่อ่านเลยเนี่ย ก็จะหาไม่เจอเลย Theme and Related Setting หรือบางทีพิมพ์ไม่ได้ เหมือนเดิมครับ เราลอง
Re D P C หนึ่ง of ห้าสิบห้า
ผมอยู่ที่ icon This P C บน Desktop จะกด Insert เผลอไปโดน อ้าว Delete อีกแล้วครับ ตอนเนี้ยอ๋อ
หนึ่งพันสิบ Recycle
เนี่ย This P C หายไปอีกแล้วครับ Windows M กดตัว T
T T Viewer T Thunder T T C T T Viewer สามสิบ Recycle Bin หนึ่ง
ไม่มี
of ห้าสิบสี่
ผมก็ Windows M แล้วกดตัว R หาถัง Recycle Bin ครับ Enter เข้าไปครับ
Recycle Bin File Explorer Item View List This folder is empty จุด
อ้าว แย่แล้วครับ ผมไปเซตค่าอะไรเนี่ย กด Delete แล้ว This P C ไม่อยู่ในถังเลย โอ้ ซึ่งบางครั้งบางอย่าง ก็งงๆ คือ This P C ไม่ยอมมาอยู่ในถัง ดังนั้นครับ
Desktop list
Restore ไม่ได้ พอผม Restore ไม่ได้กับ Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นที่เวอร์ชันนี้หรือเปล่า แล้วผมก็กด Start Menu แล้วผมก็พิมพ์
Search Windows P D
T
Task Manager System Press
อ้าว ทำไมไม่ คือพิมพ์ยังไงก็หา Theme and Related Setting ไม่เจอ วิธีการที่สองครับ กด Windows Logo แล้วกด I ครับ เข้าไปที่ Setting Windows Logo อ่าลองหา พยายามหา I ให้เจอนะ อย่างน้อยก็ขอนะ Windows ค้างไว้แล้ว I
Settings Settings Windows Search Box File
อ่ะ เข้ามาที่ Setting ให้ได้ Windows Logo ค้างไว้แล้ว I พอกดพร้อมกันแล้วปล่อยครับผม Windows ค้างไว้ก่อน พอกด I ปุ๊บปล่อยเขาจะเข้าสู่หน้า
Settings
Setting นะครับ หลังจากนั้นครับกดแท็บหนึ่งครั้ง
Home หนึ่ง of สี่ สอง Level หนึ่ง
Home นะครับ อ่า ให้เราเลื่อนลูกศรลงมา
System not selected สอง of สี่สอง Level หนึ่ง Bluetooth and device not selected สาม
ลูกศรลงมา
of สี่
ลูกศรลงมา
สอง Network and Internet not selected สี่ of สี่
ลูกศรลงมา
สอง Level Personalization not selected ห้า of สี่ สอง Level หนึ่ง
นี่นะครับ personalization นะครับ
Net Personalization not selected ห้า of
อ่า personalization not selected ให้เรา enter ให้เขา
Personalization selected
selected ครับผม เขาจะพูดชื่อ personalization selected ก็คือเลือกอยู่ หลังจากนั้นครับกดแท็บมา
Personalization button หนึ่ง of หนึ่ง
กดแท็บต่อครับ
Select a theme to apply Windows วงเล็บเปิดไลวงเล็บปิดหนึ่ง list background หนึ่ง
กดแท็บต่อครับ
of สี่
เราจะเจอ background หนึ่ง of สิบ หนึ่ง หนึ่งจากสิบ ให้กดเลื่อนลูกศรลงมา
Color สอง of สี่
ลูกศรลงมา
Dem สาม of สี่
ธีมครับผม เราจะเข้าไปตั้งค่าธีม ธีม นี่ครับ
Color Dem สาม of สี่
เขา <laughs> อ่านว่าเดม <laughs> theme enter ได้เลยครับ
Dem current theme grouping show more set
อ่าหลังจากนั้นแท็บไปครับ
Select a theme to apply World Nature get more themes from the Microsoft related settings grouping desktop icon settings grouping desktop icon settings button
แท็บอีก ครับ แท็บอีกครับ นี่ครับ Desktop Icon Setting เจออีกแล้วครับ พอเจอแล้ว Enter หรือ Space Bar
Desktop icon settings dialog Desktop icon property page Desktop icon grouping computer checkbox not check alt plus M
คอมพิวเตอร์ not check อีกแล้ว เรา space bar คืนให้เช็ค
Space check
แล้วเรากด enter การกด enter เท่ากับการยืนยันโอเคนั่นเองครับ มันจะเร็วหน่อยครับ enter ได้เลย
Settings Settings
อ่า แล้วก็ปิดหน้านี้เลยครับ alternate เอฟ สี่
Desktop list Recycle bin สอง of ห้าสิบห้า
แล้วกดตัว T หา อ่าเดี๋ยว
This P C หนึ่ง of ห้าสิบห้า
มาแล้วครับ This PC ก็มาอีกแล้วอ่ะก็เราจะเผลอไปโดนปุ่ม insert แต่กดโดน เออ delete อีกแล้วครับ ตอนนี้
หนึ่งพัน Recycle bin หนึ่ง of ห้าสิบสี่
เนี่ยครับ This PC หายไปอีกแล้วครับ
T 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 C T T V T Thunder T T S T T V
เนี่ย ไม่เจอแล้ว ครับ
Recycle bin หนึ่ง
แล้วคงจะเข้าไปใน Recycle Bin ก็คงไม่เจออีก <laughs> รอบนี้สำหรับเครื่องผม เอาเป็นว่าวิธีการต่อมา ถ้าคุณทำวิธีที่หนึ่งพิมพ์พิมพ์คำว่า theme ในช่อง Search Box ไม่ได้ วิธีการที่ สอง เข้า Setting โดยการกด Windows I ไม่ได้ <coughs> วิธีการที่ สาม ได้ไหม วิธีการที่ สาม นะครับ คุณกดมาที่ Desktop ครับ คุณจะใช้กดออยู่ที่อย่างน้อย Windows M มาที่ Desktop หน่อยเนี่ย
Pen Desktop list Recycle bin หนึ่ง
อ่า Windows M มาที่
of
Desktop หรือถ้าคุณอยู่ที่ Start Menu ให้คุณแท็บก็ได้
Pen dragging
แท็บแท็บมา เรื่อย
Start toggle button not search toggle button search printing for file explorer show hidden I Desktop list Recycle bin หนึ่ง
เนี่ย แท็บ จนวนกลับมาที่ เนี่ย ให้มาอยู่ที่ Desktop List เหมือนกันเนี่ยครับ แล้วถ้าคุณเลื่อนลูกศรลง
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่
ลูกศรขึ้น
F Recycle bin หนึ่ง
เขาจะ select ไว้อยู่ คราวนี้คุณจะต้องกด Control ค้างไว้แล้ว Space Bar ให้เขาบอกว่า
Space not selected
not selected นะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้คำสั่งกด Shift ค้างไว้แล้วกดปุ่ม Application นะครับผม กรณีคุณมีปุ่ม Application หรือกดปุ่ม Shift เอฟ สิบ แต่ถ้า Shift เอฟ สิบ อาจจะต้องกด Show More Option เสริมนะครับ อ่ะ ผมกด Shift Application
Context menu
อ่ะแล้วก็กดเลื่อนลูกศรขึ้น
Personalize
เนี่ยครับ หา Personalize นะครับผม Enter ได้เลยครับ ปึ้ง
Settings Settings Window Search Box File
แล้วเราก็เมื่อเข้ามาใน Personalize นะครับ เราแท็บมา
Personalization ห้า of สิบ สอง Level หนึ่ง Personalization Button หนึ่ง
อ่าแท็บมาครับ
of หนึ่ง
แท็บมาครับ
Select a theme to apply Windows วงเล็บ
แท็บมาครับ
List Background หนึ่ง of สิบ
แท็บมาครับ
City Shock มอคอมหนึ่ง Search Box File Set Personalization ห้า
แท็บมาครับ แท็บมาครับ
of สิบ สอง Level หนึ่ง
จะเจอไหมเนี่ยครับ แท็บอีก ครับ
Personalization Button หนึ่ง of หนึ่ง Select a theme to apply Windows List Background หนึ่ง
แท็บมาครับ อ่า แท็บมาครับ
of สิบ City Shock List Background หนึ่ง
แท็บมาครับ นี่นี่นี่
of สิบ
เลยครับ จริงๆ เราต้องแท็บมาที่
Select List Background หนึ่ง of สิบ
ผมก็เลยเหมือนกันครับ บางทีก็ต้องแท็บวนไปวนมาแท็บจนเจอ background หนึ่ง of สิบ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาที่
Color สอง of สิบ
เลื่อนลูกศรลงมาที่
Dem สาม of สิบ
ธีมนะครับ หรือตาทิพย์อ่านว่า dem theme นะครับ enter ได้เลยที่ theme
Dem Current Theme Grouping
แล้วก็แท็บไปหา Related Setting Desktop Icon Setting ครับ
Select a theme to get more them from the related settings grouping desktop icon set current theme related settings grouping desktop icon settings grouping desktop icon settings button open
แท็บไปครับ แท็บไปครับ นี่ครับ แท็บมา จนเจอ อ่า Enter ได้เลยครับ
Desktop icon settings dialog desktop icon property page desktop icon grouping computer checkbox not check alt plus M
นี่แหละครับ เอา This P C คืนมาอยู่ที่คอมพิวเตอร์ not check ให้ Space Bar เป็น
Space check
check นะครับ แล้วก็กด Enter ได้เลย
Settings settings window related set
อ่ะ แล้วก็ Alternate เอฟ สี่ ปิดหน้านี้
Desktop list D P C not selected หนึ่ง of ห้าสิบห้า
แต่เคยเจออีกสถานการณ์หนึ่ง ตอนนี้ This P C มายัง อ่า
D P C หนึ่ง of ห้าสิบห้า
มาแล้วนะครับผม Windows M แล้วกดตัว T หา This P C มา ยังเจออีกสถานการณ์หนึ่งคือ เข้ามาเช็คใน Theme and Related Setting Desktop Icon Setting แล้วคอมพิวเตอร์เช็คไว้อยู่แล้ว เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวมีการไปอยู่ที่
Reset D P C หนึ่ง
This P C เนี่ย แล้วกด เอฟ สอง
Edit selected D P C
อ่าแล้วก็ลบทิ้งอ่าเนี่ยอย่างเช่น
Blank ไทยวงเล็บ English วงไทยวงเล็บเปิดไทย English วงเล็บ C O M P U T E R
ผมเปลี่ยนเป็น เนี่ยคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์หนึ่ง of ห้าสิบห้า
กดยังคราวเนี้ยคือ This P C ดันเป็น icon ที่เปลี่ยนชื่อได้ครับ This P C เป็น icon ที่เปลี่ยนชื่อได้ ถึงแม้ว่าเราจะเข้าไปเช็คในเอ่ออ่ะตอนนี้อย่างสมมุติตอนนี้สมมุติว่าผม Windows M มาที่ Desktop แล้วผมกดตัว T
T T Viewer สามสิบ T Thunderbird
T T
T T C B T T Viewer สามสิบสาม of ห้าสิบ
ไม่เจอ This P C อ้าวโอ้สามโมงแล้วนะครับ
If สิบห้า O
อ่ะแล้วผมจะใช้รูปแบบที่ สอง คือกด Windows I
Settings
อ่า Setting ขึ้นมา
Settings Windows
ผมกดแท็บมา
Home หนึ่ง of สิบสอง Level หนึ่ง
แล้วก็เลื่อนลงมาหา Personalization
System not selected Bluetooth and device network and interpersonalization not selected ห้า
ลูกศรลงมา ลงมา ลูกศรลงมา พอเจอแล้ว Enter
of สิบ Personalization selected
Selected เลือกอยู่แล้วแท็บมาที่
Personalization button หนึ่ง of หนึ่ง
แท็บมาอีกทีนึง
Select a theme to apply Windows วงเล็บเปิดไลวงเล็บปิด List background หนึ่ง
แท็บมา อีกทีนึง
of สิบ
Background หนึ่ง of สิบเนี่ยให้เลื่อนลูกศรลงมาหาคำว่า Theme
Color สอง of สิบ
ลูกศรลงอีกครับ
Dem สาม of สิบ
Theme หรือ Dem เนี่ยครับ Enter ได้เลย
Dem current theme grouping Select a theme to apply Get more them from the related settings grouping Desktop icon settings grouping Desktop icon
แล้วเราก็แท็บไป ที่แท็บไปอีก แท็บไปอีก Desktop Icon Setting ตรงนี้เรา Enter ไปปุ๊บ
Desktop icon settings dialog Desktop icon property page Desktop icon grouping Computer checkbox check alt plus M
คอมพิวเตอร์ถูกเช็คไว้แล้ว เคยเจอสถานการณ์นี้เหมือนกันนะครับ เพราะสมาชิกไปเปลี่ยน ชื่อการกดคำสั่ง เอฟ สอง จะเป็นคำสั่ง rename หรือแก้ไขหรือ edit นั่นเองนะครับ ชื่อบาง icon เปลี่ยนได้ This P C เปลี่ยนได้ เอ่อ ตรงเนี้ยถึงเราจะเช็ค
Space not check
not check แล้ว space bar เป็นเช็ค
Space check
แล้ว enter
Settings Settings Window related Desktop list T Viewer
อ่า แล้วปิดหน้าต่างนี้ อ่า แล้วลองกดตัว T
T Thunderbird T T C T T Viewer T Thunderbird สามสี่สี่
จะหา This P C ไม่เจอ เนื่องจากว่า เขาถึงแม้คุณจะไป not check คุณจะไปเช็คคืนเนี่ย เออ เดี๋ยวถ้าเรา not check มันจะหายไหมเดี๋ยวเราลองไหมลองไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอแบบเร็วนะครับ
Settings Blue Network Personalize Pers Person Select Team to List Back Color Dem Dynamic Dem
อ่า เดมธีมนะครับ
Dem C Get More Related Set
ปึ๊บ
Desktop Space Not Check Settings Setting Desktop List Thunder
อ่า not check คราว นี้ผม Windows M มาลองกดตัว T
Recycle P T V P Thunder P P S P T Viewer สาม
อ่าหรือไอผมเปลี่ยน icon เป็นคอมพิวเตอร์ Windows M แล้วกดตัว C
C Chat P C C
ไม่มีนะครับ คือดูสิครับว่าที่เราแก้ชื่อ icon เป็นคอมพิวเตอร์ ถ้าเราไป not check ตรงนี้ แล้วเช็คใหม่ มันจะหายไหม หรือมันจะเป็นยังเป็นคอมพิวเตอร์อยู่ อืม Windows I ครับ
Settings
อ่า ผมชอบใช้วิธีที่ สอง แล้วเลื่อนลงมาตรงเนี้ยเมื่อเรา
Home หนึ่ง of สี่สอง
Windows I เราจะเลื่อนลงก็ได้หรือแท็บมาหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนลง ก็ได้นะครับ
System not Bluetooth and Network Personalization not
พอเจอ personalization แล้ว enter
Personalize
แล้วก็แท็บมา แท็บ มา
Personalization Select Team to apply list background หนึ่ง
แท็บ มา
of สี่
background หนึ่ง of สิบ เนี่ยเลื่อนลูกศรลงเลื่อนลูกศรลง
Color สอง of สี่ Dim สาม of สี่
ธีมนะครับ enter ตึ้งแล้วก็แท็บมาที่
Dim Current Team Ground Select Team to get more Dim Related Settings Grouping Desktop Icon Settings Grouping Desktop Icon
desktop icon setting enter ตึ้ง
Desktop Icon Settings Dialog Desktop Icon Property Page Desktop Icon Grouping Computer Checkbox Not Check Alt plus M
เราจะอยู่ ที่ Computer not check space bar เป็น
Space Check
แล้วกด enter ครับ
Settings Settings Window Relay
อ่า แล้วก็ alternate เอฟ สี่ ปิด หน้านี้
Desktop List Chat P D F หก off
ลองดูครับ Windows M แล้วกดตัว T
P T Viewer สามสิบ P Thunderbird P P C B M P T Viewer สามสิบสาม
T T T คือเขายังเป็น icon
Computer หนึ่ง of ห้าสิบห้า
คอมพิวเตอร์อยู่นะครับ เพราะเราไป edit ดูสิครับว่าถ้าเราไปมันจะมีในส่วนของ Desktop Icon Setting มันจะมี Reset ด้วย คือบางคนน่ะไอคอนคอมพิวเตอร์เนี่ย อาจจะตั้งตั้งชื่อประหลาดเลย แล้วพอเลื่อนไอคอนบนคอมพิวเตอร์เนี่ย
Recycle bin สอง of ห้าสิบห้า
เนี่ย ไอคอนมี ห้าสิบห้า ตัว พอบอกสมาชิกว่า ลองเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูสิครับว่าคุณตั้งชื่ออะไร ซึ่งบางทีตั้งชื่อแปลกจนไม่รู้ว่าอันไหนคือไอคอน This PC เลย เออ แล้วจะทำยังไงล่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต
คอมพิวเตอร์หนึ่ง of ห้าสิบห้า
ถ้าแล้วถ้าเรากด delete ทิ้งตรงเนี้ย เออ เราไม่รู้แล้วเราจะไป delete ยังไงล่ะ เออ ใช่เนาะ อ่ะ สมมุติว่าหาไม่เจอแล้วกัน หาไม่เจอ หาคอมพิวเตอร์ไม่เจอเหมือนผม ผมจะลอง Windows I
Settings Settings Windows Search Box Home หนึ่ง System Bluetooth and Network Personalization
อ่า แล้วก็ เลื่อนลูกศรลงมา คือมันมีโจทย์หลายโจทย์มากเลยสำหรับบางทีสมาชิกก็ทำอะไรที่เราเราเข็มขัดสั้นนะครับ คาดไม่ถึง อืม Enter ไปปุ๊บแท็บมา
Personalization Select Personal Select Team List Back Color Dim สาม of สี่
อ่าผมมาที่
Dim
ธีมแล้วก็ไป ที่ Desktop Icon Setting
Select Get More Dim Related Settings Grouping Desktop
อ่ะ
Desktop Icon Settings Dialog Desktop Icon Property Page Desktop Icon Grouping Computer Checkbox Check Alt plus M
ผมอยู่ใน Desktop Icon Setting Computer Checkbox Check นะครับ ผมจะลองแท็บดูมีเมนูให้เลยผมไล่จัดการอะไรบ้าง
Desktop Icon List
Desktop Icon List แท็บมาครับ
Change Icon Button Alt plus H
Change Icon แท็บมาครับ
Restore Default Button Alt plus S
Restore Default อ่า มีคำสั่งนี้ครับ restore default space bar ครับ
Space press desktop icon list.
อ่า แล้วลอดแท็บไปที่โอเค
Change icon restore the allow them to OK button.
space bar ครับ
Sub setting set
แล้วอยู่ที่ setting นี่ Alt F สี่ ไป
Desktop list.
หายไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ Windows M แล้วกดตัว T
P T Viewer P Thunderbird P T S P T Viewer สามสี่สาม
ไม่หายครับ
off ห้าคอมพิวเตอร์หนึ่ง off ห้าสี่ห้า
icon ที่เปลี่ยนชื่อไปก็ไม่หาย เอ๊เนี่ย ดังนั้น อย่าเปลี่ยนชื่อเล่นเลยดีกว่านะ อ่ะ เดี๋ยวลองใหม่ครับ ดูขนาดไป restore แล้วนะ ก็ไม่หายอีกอ่ะ
Setting
อ่ะ setting อ่า
Settings Windows Search Home หนึ่ง off สี่สอง Level six Blue Network Personalize Personal Personalize Select Team to App List Background Color Dem สาม
เดี๋ยวนะครับลองใหม่ครับ ลองใหม่ของของมันต้องลองเนาะ
Dem Select Get More Dem From Related Set
ธีมนะ ครับผม อ่า ผมเข้ามาที่
Desktop Icon Settings Dialog
Desktop Icon Setting
Desktop Change Icon Restore the Allow them to change Desktop Icon Check Box Check Alt plus L
เนี่ยครับ
Res Allow them to change Desktop Icon Check Box Check Alt plus L
เขาบอกว่าอนุญาตให้
Allow them to change Desktop Icon Check Box Focus Check Alt plus L
อนุญาตให้มีการตัวเนี้ยอ่ะเดี๋ยวลองลองแปลภาษาไทยนะ อ่า ต้องเป็นคำสั่งนี้
อนุญาตให้ทีมเปลี่ยนช่องทางเครื่องหมาย icon Desktop Focus Focus ตรวจสอบ Alt plus L
อ๋ออันเนี้ยผมไม่มั่นใจว่า คือ อ่ะเดี๋ยวอย่างอย่างผม
Restore default but
ผมกดไปที่ restore default
Space press desktop icon list
แล้วผมก็ อ่ะเดี๋ยวนะครับ
Computer Sit Computer หนึ่ง off ห้า Sit Network Recycle Net Sit Pitch Change icon Button Alt Restore the Allow them to Space not check
อ่ะ ผมเลือกเป็น not check ไปนะครับ ไม่อนุญาตให้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรผมแล้วผมก็ลองโอเค
OK button
ไม่รู้หายเปล่าครับเพื่อนๆ
Setting Set Desktop list Computer หนึ่ง
ถ้าไม่หายก็ อ้าวเนี่ยครับ
Orbit Computer หนึ่ง off ห้าสี่ห้า
ก็ไม่หายอยู่ดีครับผม คืออันเนี้ยเรารู้ว่าผมเปลี่ยนชื่อเป็นคอมพิวเตอร์ แต่ถ้า เออเราไม่รู้อะเราไม่รู้ว่าเราเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร แนะนำนะครับ เลื่อนลูกศรขึ้นลง
Recycle Bin Computer หนึ่ง off ห้าสี่ห้า
เออหรืออีกวิธีหนึ่ง ลองใช้คำสั่ง Windows อ่ากด Windows กด Start Menu พิมพ์ C colon
Search Windows C Control Google Chrome App Press right to view C C Control Google Chrome App Graph
เดี๋ยวนะครับ C อ้าวทำไม เดี๋ยวนะครับ ต้องใช้
ไทยวงเล็บเปิด
ผมผมขอเปลี่ยนใหม่เป็น
English
Windows R นะครับ
Run Dialog Thai The C
C colon Enter หนึ่ง
C colon and วงเล็บเปิด C colon วงเล็บปิด File Explorer Items View is not selected หนึ่ง box สี่
เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้
Desktop list ไทยวงเล็บ English
อ่า Windows R C colon
Run Dialog C C and วงเล็บเปิด C colon วงเล็บ
อ่า แล้วผมกด backspace ทีหนึ่ง
Items View list Device and Drive Grouping Expanded and วงเล็บเปิด
ลองกด insert T เช็คดูครับ
Computer File Explorer
เนี่ยครับ อย่างน้อยเราก็พอรู้ชื่อนะครับ อย่างน้อยเอาวิธีนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ คือถ้ามันเขาชื่อว่า This P C ก็จะเป็น This P C แต่ตอนนี้เป็นคำว่าคอมพิวเตอร์ เออ แล้วผมอยากจะให้เขาสะกดยังไง insert T สองตัวเหรอ
C O M P U T E R space ขีด
อ่า แล้วถ้า insert T สามตัว
C copy to clipboard colon computer File Explorer
อ๋อ เป็นเป็น copy to clipboard โอเค
Desktop list computer
เบื้องต้นถ้าเกิดผมไม่รู้ชื่อเนี่ย ผม Windows M มาที่ Desktop แล้วผม อ่ะ สมมุติว่า
Res Computer หนึ่ง off
อ่ะผมผม F ผมดันไป สมมุติว่าตรงนี้คือ This พี ซี แล้วผมไป เอฟ สอง นะครับ
Edit select
แล้วผมไปพิมพ์
K L K
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมผมปึ๊บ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 
K S D L S L S D K
ปึ๊บ ไม่รู้เลยนี่
K
อ่า ตอนนี้ไม่รู้แล้วนะครับว่าชื่ออะไร โอ้โห
Recycle bin
This พี ซี ผมเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรครับเนี่ย ไม่รู้เลย เอ่อ อย่างที่บอกครับ ผมจะลอง อันนี้อาจจะต้องช่วยกันละ ใช้คำสั่ง run
Run dialog type the name
และพิมพ์ c
C selection
c colon d colon เงี้ย
Remove C colon
c colon enter เพื่อเปิดเข้าไปที่
and วงเล็บเปิด C colon วงเล็บปิด five
drive C แล้วผมกด backspace ออกมา เขาจะออกมาที่ This พี ซี
Items will device and drive grouping expanded and วงเล็บเปิด C
แล้วเมื่อเมื่ออยู่ที่โฟลเดอร์ This พี ซี ผมใช้คำสั่ง N V D A key หรือ jaw key ก็ได้ ผมใช้ insert กับตัว T tango
K K five Explorer
โอ้โห cat k คือตัวอะไรอะ cat k ให้สะกดทีละตัวครับ insert ถ้า N V D A insert T สองตัว
K K S K D K K S K D K
อ๋อ K A เอ้า อ๋อ ไอ item This พี ซี ของผมเปลี่ยนเป็น K A อะไรเนี่ย สักอย่างหนึ่ง เออ ก็ยังพอไปตามหากันได้อ่ะ
Desktop Recycle bin
Windows M แล้วกดตัว K
K K K หนึ่ง off ห้าสี่ห้า
อ่านี่ไง นี่ไง ถ้าลองกด Enter เข้าไหม
K K five Explorer Items บอยวงเล็บเปิด D N วงเล็บเปิด
นี่นี่เข้า This พี ซี ดังนั้นเราต้องไปแก้คืนครับ โอ้ เนี่ย อืม Alternate F สี่
Desktop list K K หนึ่ง off ห้าสี่ห้า
อ่าเนี่ยครับ ถ้าเรารู้แล้วเราก็ Windows M
Recycle
แล้วกดตัวอักษรตัวแรกของ เอ่อ <laughs> ตัวนั้น
K K K หนึ่ง off ห้าสี่ห้า
เนี่ย cat k อย่างเงี้ย เออส่วนใหญ่ถ้าเราจัดเรียง icon This พี ซี ชอบอยู่ตัวแรกหรือตัว สอง ก็เดาเดากันง่ายอีกแบบหนึ่งเออ แต่ตัวเนี้ยวิธีการเช็คของผมก็จะมีอีกแบบ หู อุตส่าห์ไป restore default อุตส่าห์ไปอะไรก็ไม่หายเหรอ อ่ะ หลังจากนั้น อ่ะ ถ้าผมลองไปลองไป restore default ใหม่มา เมื่อกี้ เมื่อกี้เราลองทำอีกรอบนะ ยังไม่ยอมนะครับ
Settings Home หนึ่ง System Bluetooth and device not selected สาม off Network Personalization Personal
อ่า ตรงนี้ผมไม่ ทวนแล้วนะไม่ไม่ได้บอกว่าทำไงนะครับ ผมก็เข้าไปที่ personalization
Personalize Select Team to apply Win list background color Dem สาม Dem Select get more dem from related set
อ่าแล้วก็ เข้าไปที่ Them แล้วไปที่ Desktop icon setting
Desktop icon settings dialog Desktop I Desktop change icon Restore default button alt plus S Desktop icon change Restore default allow them to space check
นะครับ แล้ว ผมก็แท็บไปที่ restore default อ่า แล้วผมก็ แท็บไปที่ allow them ตี allow theme
OK button
แล้วก็โอเคไป
Setting settings window Desktop list K K หนึ่ง
แล้วก็ Alternate F สี่
off ห้าสี่ห้า
ยังเป็น cat k อยู่เลยครับเนี่ ย
Recycle K K หนึ่ง off ห้าสี่ห้า
เอาเป็นว่าก็อาจจะต้องใช้วิธีคือเข้าได C แล้วย้อนออกมาแล้วกดเช็ค title เช็ค title เขาโดยการกด insert T title คือหัวตัวแถบ title bar หัวข้อนะครับผม อ่า อ่า ก็แก้คืนดีกว่าเนาะอ่ะ
รี K K หนึ่ง off ห้าสี่ห้า
ก็ cat k เนี่ยผมกด เอฟ สอง
Edit select K K
อ่า แล้วก็พิมพ์นะครับ this t tango ตัวใหญ่
P selection remove
H hotel
H
I India
I
S Sierra เว้นวรรค space bar ครับ
D space
แล้วก็ P ตัวใหญ่ P Poland
P
แล้วก็ C Charlie
C
Enter ครับ
D P C หนึ่ง off ห้าสี่ห้า
ก็ได้ This พี ซี คืนมาแล้วครับ อืม แค่ This พี ซี อย่างเดียว ยังมีกรณีให้ต้องลองแล้วลองอีกศึกษาแล้วศึกษาอีกนะครับ เพราะว่า เอ่อผมว่า ลองเล่นกันได้ แต่ถ้าชื่อของ This PC เปลี่ยนไปเนี่ยสนุกเลยนะ ถึงแม้คุณจะไปเข้า Theme and Related Setting แล้วก็ไป Desktop Icon Setting แล้วก็ไปเช็คคอมพิวเตอร์แล้วเออชื่อเขาก็ยังไม่ไม่ยอมแก้เนาะเออหรือมีวิธีอื่นๆ ก็สามารถทำสื่อนะครับ สามารถทำสื่อวิธีการที่คุณเจอแล้วสนุกสนานแบบนี้มาแบ่งปันกันได้ ก็ผมถึงบอกนะต้นว่าฟังและเรียนรู้ไปด้วยกัน เพราะว่าเออบางทีเจอโจทย์ปัญหาอย่างหนึ่งก็ จะแก้แบบหนึ่ง แต่วันนี้ก็ มาบอกวิธีการนำเอา This PC คืนมา สาม รูปแบบ แล้วก็ใครไป edit ชื่อแปลกๆลงไปโดยที่คุณก็จำไม่ได้เนี่ย ก็นั่งไล่หา นั่งไล่หายังไม่มั่นใจ ก็เช็คได้โดยการเข้าไดซีแล้วย้อนออกมาสักนิดหนึ่งก็ได้ ย้อนออกมา อ่าแล้วแล้วก็อ่า ลองที่จะเช็ค title เขาดูนะครับ โอเค วันนี้บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา สิบ โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เข้าสู่เมนูหลักให้กด เก้า แล้วกด หนึ่ง สนทนาได้ทันที